สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่เจ็ดสองเนาะค่ะเพื่อสภาพพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมค่ะมาติดตามแนวทางต่องวดของปู่เจ็ดสองในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแนวทางของปู่กระลุดเนาะค่ะงวดนี้เขาก็ตามกันเบิ่งใหม่อีกเนาะค่ะว่า ปู่จะมีแนวทางให้เป็นตัวใดเนาะค่ะจะเน้นจะย้ำให้เป็นตัวใดเนาะค่ะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ
ว่ามันเข่าปูไหมค่ะเต็มวัดเลย
บ่หลาย ถ้าผู้เฮ็ดเอามันได้หลายเนี่ย
เอากราบนมัสการครับปู
ค่ะ
เอาจะเล่นพรจะเล่นพร
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู
ครับผม
อ่าฮะ
เอามารับชมตรงวดน้ำกันครับท่านผู้ชมพี่น้อง
จุดไฟ
ครับ
เฮ็ดสูตร
อ่าปู
เบิ่งไปนั่นสี่งวดมา
ครับผม
ย้อนหลังเบิ่ง บ่ได้เฮ็ดนี่สี่งวด <laughs> มา
ครับ
สูตรไหมบ่ค่ะปู
ทั้งเก่าทั้งใหม่เฮ็ดมาคนมานั่น
ครับ
อันเก่ามานั่นมันเข้าเลยดิแต่เฮาเฮาเฮาบ่มี
ค่ะปู
ครับปู
เวลาเฮ็ดสี่งวดนะ
ค่ะ
เริ่มนี่แหละงวดถือว่าเป็นงวดแรกแล้วงวดนี้
เป็นงวดแรกเนาะค่ะ
ครับ อ่าเอา
อืม
ได้เรียบแล้ว
ครับท่านผู้ชม ได้แล้วมั้งครับปู
ได้แล้วเห็นแล้ว
ได้แล้วครับงวดนี้ครับพี่น้อง
มีเวลาแล้ว
ครับ
เป็นสูตรตารางคือเก่าเนาะค่ะปู
อ่างวดนี้
คือเลขสองตัวมาตัวนี่พยายามจับ
ค่ะ
ครับผม
คืออยู่ในเด่นเจ็ดกับแปดแหละอืม
เด่นเจ็ดกับแปดนะปูเนาะครับผม
แม่น รู้ว่าบุญคือลาง
อ่า
อืม
เจ็ดกับแปด
ทำดีแล้ว
กับเอาสูตรนี้ปูมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ อ่าสูตรหนึ่งเจ็ดกับแปดสูตรสองห้ากับหกสูตรสามเก้ากับศูนย์
ห้ากับหก
ครับท่านผู้ชมพี่น้อง
มีโอกาสมากสุดละโต
มีโอกาสมาสูตรและตัวมาปู
แมนเหล็กทางเดินเดินดี
ค่ะ
ครับ
ทุกสูตร
ทางเดินเดินดี
มีตัวจับก็ยายให้มีติดในนี่ไว้รถเลขนะ
โอ้ ครับ
ค่ะ
แล้วก็สูตรไม่ล่าสุดเดี๋ยวสิพาเห็นฟัง
ครับปูอ่า
สูตรไม่ล่าสุด
ฟังสูตรไม่ล่าสุดน้ำปูไปน้ำท่านผู้ชม
นี่ คือหกหกหลักสิบเนี่ยนะหก
ครับ
ค่ะ
มันออกหกหกเก้าเนี่ยเอาหกหลักสิบหกถอยถอยหนึ่งตัวนี่
ครับ
เอาหกกับห้านี่ถอยมาหกมามากับห้า
ครับ
หกกับห้านี่มันกับมาหกกับห้าป่ะงวดต่อมามาศูนย์ศูนย์หกกับหนึ่งห้ามันติดนะเลขติดนะ
ครับ
ค่ะ
หกกับห้างวดต่อมานี่ ศูนย์กับเก้าถอยลงอีกตัวนึงนี่ศูนย์กับเก้า
ครับ ครับ
มันก็มาทั้งศูนย์ทั้งบนทั้งล่างศูนย์หกกับเจ็ดศูนย์
ครับปูโอ้ครับ
แล้วก็ศูนย์กับเก้ามากับมาแปดเก้างวดนี้นะ
ครับ
แปดกับเจ็ด
คือว่าถอยไปตัวหนึ่งใช่ไหมปู
แมนสองตัวมาตัวกำลังเดินดีใหม่ๆเลย
อ่าเข้าใจว่าครับท่านผู้
ค่ะ
เละเนี่ย
ชมครับปูที่ใบฟังมา
อืม
นี่แหละ
นี่ครับหลักสิบ นะครับเนาะ
เอาลักสิบตั้งถอยหนึ่งตัว
หลักถอยมาหนึ่ง
แมน
ถอยมาหนึ่ง
แมนกับกับอันลักสิบของที
อ่าหลักสิบของทีคือหกเก้านี่คือถอยหกกันเป็นหาหกกับหามาปู
อืม แมนหกกับห้า
มาทั้งหกทั้งหา
แมนมา
ศูนย์หกหนึ่งหา
ไปได้ทั้งหมดทั้งล่าง
แล้วก็ศูนย์หกถอยศูนย์ก็มาเป็นเก้าศูนย์กับเก้า
เออมามามาศูนย์บนบนล่าง
มาศูนย์ บนล่าง
อันนี้ก็ศูนย์กับเก้ามาเก้า
ศูนย์กับเก้า
มาเก้า
มาเก้า
งวดนี้ก็แปดกับเจ็ด
แปดกับเจ็ด
แมนอันนี้เห็นเห็นอยู่นะทั้งเดิน
ครับปูโอ
<laughs> เกิดไม่ละ
้
ค่ะ
ครับท่านผู้ชม
แล้วก็ ตัวที่มาประกบกันง่ายๆบานเดี๋ยวเอาเอาตัวนี้ส่วนนี้บาน
ครับ
เอานี่ห่อสามตัวก็ได้สองตัวก็ได้แล้วถ้าผู้สีเด่นเนี่ยนี่
ครับผม
เพิ่มแต้ม เก้าศูนย์หนึ่งนี่ ถ้าเก้าศูนย์หนึ่งมาใส่หากับหกเห็นปะ
ครับ
มันจะได้ศูนย์หกกับหนึ่งห้าเก้าเก้าศูนย์หก
ครับ
มันจะได้เรียกหกหกคู่หกตัวนะ
ครับ ครับปู
นั่นแหละ นี่เก้าเก้าศูนย์หนึ่งนี่
เพิ่มไปอีกสองบ่ปู
บแมนเอาเอาสามตัวเด้
อ่า
สามตัวแล้วมาจับเส้นสูตรสองตัวเขาเนี่ย
ครับปู
อืมอันนี้ไม่ได้หาหกกับหา อืมอันนี้ก็เก้าศูนย์หนึ่ง
ครับ
มาใส่หกกับหา มันจะได้เรียกอยู่หกคู่หนึ่งเนี่ย
ครับผม
มันจะเข้าศูนย์หกกับหนึ่งห้า
อืม ครับปู
แล้วก็ เออศูนย์หกกับหนึ่งห้าไม่ละนี่เก้าศูนย์หนึ่ง
ครับ เก้าศูนย์หนึ่ง
แล้วงวดนี้เนี่ย ศูนย์กับเก้ามันมานี่ศูนย์กับเก้าย่างไว้แล้ว
ครับ
เอาหกเจ็ดแปดมาใส่
เจ็ดแปดครับปู
มันก็ที่ได้ศูนย์หกกับ
ศูนย์หก
เจ็ดศูนย์แม่นได้สองคู่เด้
เจ็ดศูนย์
อืมค่ะ
ครับปู
แล้วงวดมันน่ะ ศูนย์กับเก้าเอาย่างอืมอันนี้ก็หกเจ็ดแปดมันจะได้เยอะแปดเก้าคู่หนึ่ง
ครับ ครับ อืม
อืมบนล่างตา
อืม
สามงวดนี่มันมันจะได้บนล่างตางวดมันหันได้แต่บน นั่นละงวดนี้เนี่ยอืมแปดกับเก้าเฮาเอานี่ตัวใดเก้าศูนย์หนึ่งมาใส่
ครับ ครับ เก้าศูนย์หนึ่งประกบ
แม่น
ครับปู
นั่นแหละนี่แหละสูตรนี่ก็น่าสนอยู่นี่บอลรถ
อ๋อ ครับ
ค่ะ
เจ็ดกับแปด เก้ากับศูนย์แต่ว่าบ่มีหนึ่งสูตรนี้เนาะปูบ่มีบ่มีหนึ่งถ้าเอาตามสูตรนั่นบ่มีหนึ่งติดมาครับปู
แมน อืม แมนถ้าพ่ออยากได้ก็สูตรนี้พ่อเรียนได้เยอะนี่สูตรนี้เออพ่อมัก
ครับผม ครับปู เอา
มัก
นี่ครับท่านผู้ชม
อันนี้มันหลายสูตรมากใส่กันแล้วนะคัดออกมาแล้ว
นี่คือจับให้แล้วเนาะปูเนาะ
แมน
ชุดล่างตรงๆบ่ปู
บ่รู้ว่าตรงบ่ตรงเพราะว่าเพิ่งจับ
อ่า อ่าครับผม
ค่ะ
<laughs> งวดแรกนะ
ก็กลับไปนำแหน่เนาะค่ะ
ครับ
อืมแมน
ค่ะ
ศูนย์เจ็ด
อืม
เก้าเจ็ด หกเจ็ดหกแปดห้าแปดครับ ชุดล่าง ชุดบน สามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ด สี่แปด สี่สาม ชุดบน เอาปู
สีมาใส่บ่
ถ้า อะไรก็ครับ
เนี่ยบ่
ถ้าจับชุดแอร์เด่นเจ็ดกับแปดตามสูตรที่ปูสูตรนี้ครับผม
แมน
ต้องติดเก้าศูนย์หนึ่งมันก็จะเป็น
แมน
เจ็ดศูนย์
เก้าเออ
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้า
แมน
ก็มีเจ็ดศูนย์กับเจ็ดเก้าอยู่เนาะปูเนาะ
แมน
แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดเก้า
นี่สูตรนี่สูตรที่มันมีแค่นี้ เห็นปะ
อืม
แต่สูตรนี้เนี่ยนี่
ครับ
จะได้เก้าแปดเก้าเจ็ดศูนย์แปดศูนย์เจ็ด
แมนครับ
หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ดมีแค่นี้
อ่า จะได้แค่นี้เนาะปูเนาะ
เออสูตรนี้ได้นี่แล้วมันก็ติดติดของเขาเนี่ยมีจะคู่
ครับ อืม
ติดปกี่คู่เด้มีมีเก้าเจ็ดกับศูนย์เจ็ด
ครับ มีเก้าเจ็ดกับศูนย์เจ็ดครับผม
เพราะหนึ่งเขาว่ามี
อืม
ตามมาได้
เอาปู
ฮะ
ชุดบนนี่สามมาตรใส่อยู่ในตารางมันมีสาม
เดี๋ยวสิเนี่ยเชียร์เบิ่งเด้อ
ครับปู
อันนี้คือเลขคือเดี๋ยวนี้จับเจ็ดกับแปดบนล่างแหละ
ครับผม
คือจับไว้แล้ว
อ่าปู
ที่หาแต่สูตรเด็ดๆมาใส่นะ
ครับ
ตอนนี้เขาก็ คือความน่าจะเป็นนะนะคือบนเขาเอาตัวนี้นี่ เรียกว่านี่มันออก หนึ่ง สองหนึ่งเจ็ดแปดเก้า
ครับ
เอาหนึ่งหลักแสนนะเอาเบิ่งหนึ่งหลักแสนแต่ปีหกสิบ
ครับ ครับ
ปีหกศูนย์ หนึ่งหลักแสนนี่ออกหนึ่งหลักแสนนี่
ครับ
หนึ่งหนึ่งสองมาหนึ่งสองหนึ่งปะ
ครับ
งวดจะมามันจะออกตัวใดนี่เขาเอาแต่บนนี่
ครับ
มันจะมีมีสองเลขจะมาสูงนะ
ครับ
เขาว่ามีสองสามสี่เนี่ยเอาแค่นี้นะสองสามสี่นี่ติดบน
ครับ ครับ
วันนี้มาสอง มาหนึ่งนี่มามาสี่กับสามเห็นปะสี่กับสาม
อืม ฐานหนึ่งหลักแสนนี่จะ
แมนจะมีมีบ่เกินสองสามสี่
ครับ สองสามสี่
แมน
ครับปู
ตัวนี้อันมาหลายนี่เขาเอาตัวนั้นเป็นตัวเด่นเลยนะ
ครับ
นี่ว่านี่ มาสี่กับสาม
ครับ วันวันนี้มันมาหนึ่งมาสี่
หนึ่งหลักแสนมาสี่ เออติดสี่เออ
ครับ
จะปีหกสิบ หกศูนย์
ครับ หนึ่งหลักแสน
สี่กับสามเห็นปะ
ครับผม
มาเด้ขยันมาเด้เนี่ย
ครับ
หนึ่งหลักแสนมาสาม
ครับ
หนึ่งหลักแสนมาสามกับสี่เห็น้บ่
สามโอ ครับปู
มันมันคือมองมองเห็นเห็นแล้วสอง
อืม
อ่าจังว่า
ตัวนี่
ค่ะ
จังว่าผมว่าปูจับสามมาแตะใส่
เออ เออสามกับสี่นี่เห็นปะ
หนึ่งหลักแสน
มาสามซัดเนี่ย
มาสาม
หนึ่งหลักแสนมาสี่
ครับปู ครับ
เห็นปะ นั่นแหละนี่คือที่ที่มาอัน
อืม ที่มาของตัวที่ปูเอาสี่กับสามมาจับ
แมน อันนี้ก็มาศูนย์สามเห็นปะ
ครับปู
นั่นแหละ หนึ่งหลักแสน
อืม ครับ
มาสอง หนึ่งหลักแสนมาสาม
ครับ
มันจะพิษอยู่งวดหนึ่งคือสองงวดนี่แหละนี่หนึ่งหลักแสนมาเก้านี่มันพิษแล้วเนี่ย
ครับปู ครับผม
พิษแล้วเนี่ยพิษแล้วพิษงวดเดียวจะปีหกศูนย์
ครับ อ
คือื
ม
อืม
สามกับสี่สองสามสี่จะยั่งตลอดตัว
ครับ
ค่ะ
สองเทียหนึ่งตัวสามกับสี่มาอยู่ตลอด
ครับปู
นั่นแหละ เขาก็เลยเอาสามกับสี่ยั่งเลย
สามตัวไม่ได้จับปะปูมันเนี่ย
สามตัวเพราะได้เบิ้งเอาเอาสองตัวไปก่อนนะ
ครับ สองตัวไปก่อนนะปูเนาะ
แมน
ครับ ก็คือเน้นตรงๆแหละครับพี่น้อง แต่ว่า
อืม
จังใดกะกลับไปนํนะครับน้องบอแนบอนอนปูวาครับผม ครับ
นี่แค่นี้แหละก็เรียก
แต่ว่าตัวเด่นตัวเน้นปูคือตัวหลักคือเจ็ดกับแปด
แมนเจ็ดกับเจ็ดกับแปด
ครับ เน้นเจ็ดกับแปดถ้าชอบตามสูตรนะปูเนาะ
แมน
อ่า ติดเก้าศูนย์หนึ่งนี่ครับ ขอขอแผ่นหน่อยนะครับปู
อ่ะเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ยไม่ใช่
อ่า นี่ครับ
ได้ได้เป็นได้
ถ้าติด อ่าเจ็ดกับแปดถ้าติดกับสูตรที่ปูอธิบายให้ฟังสูตรนี้นะครับเนาะ ครับ
เพิ่งเดินไม่ไม่
อ่า
วันรถเดินดี
คือตัวนี้
ใหม่ล่าสุด
แปดถอยมาหนึ่งตัวนี่ครับแปดถอยมาหนึ่งตัวก็เป็นแปดกับเจ็ด
แมน แมน
เก้า
ให้เพิ่ม
เพิ่มไปสองตัวคือเก้าศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งจับใส่กันเลย
จับใส่กันครับ
บ้านได้งวดผ่านมาบ้านให้ผ่าน
ครับปู
เขาทั้งบนทั้งล่างนี่ส่วนนี้
อ่า ก็จะได้หกคูนะปูเนาะ
อืม แมน
เก้าแปดเก้าเจ็ด ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด
แมน
แคปเอาพี่น้องครับตัวนี้แคปเอาครับ นี่ครับปูเขียนอาจจะมาตัวนี้ก็ได้ที่พี่น้อง นี่คือสูตรหนึ่งจับได้แค่หกคูแต่ว่าสูตรที่ปูปล่อยเต็มๆคือสูตรนี้
แมน
สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสาม ตัวเน้นตัวตัวลักปูคือเจ็ดกับแปด ล่างศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ด หกเจ็ดหกแปดห้าแปด บ่มีตัวเน้นบ่ปูบ่มีตัววงบ่ครับ
มันก็บ่ได้วงเพราะว่าบ่ได้
ครับ
กองมาได้นะอืมแต่ว่าเนี่ยคือจับตามนี้นะตามร่าง
ครับปู ครับปู
อืม
อัน
อ๋อนี่
บ่อันนี้ผ่านมานี่นี่เฮ็ดเฮ็ดเบิ่งผ่านมานี่
ครับ อันนี้ของงวดที่แล้ว
งวดแต่นี่มานี่หกหกกับเก้ามาหกหกกับเก้านี่
ครับ อืม เอาชุดบนพี่น้องครับยังท่านไหนบอกชุดบน ชุดบน สามเจ็ด สามแปด สี่เจ็ด สี่แปด สี่สาม บนห้าคู่ ล่างห้าคู่น้องปูเนาะ
แม่น
ครับ แต่ว่าผมมักชุดนี้ที่ปู
มักก็
ชุดนี้งาม
งามก็เล่นได้อืม
เก้าแปดเก้าเจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเจ็ด อ่า เอฟ ซี นะครับ คือจะฮูแล้วว่าชุดนี้มาจากตรงไหนนะครับพี่น้อง
ไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
นี่ อ่า ถ้าชอบชุดนี้ก็หกคู่ครับ ถ้าชอบชุดนี้ก็บนล่างอย่างละห้าคู่เนาะปูเนาะ
แต่ว่าเนี่ยอันนี้บ้านในรถนี่นี่
อ่า สูตรนี้ท่านในรุดเนาะปูเนาะ
แม่นใหม่ๆอยู่นี่
สูตรที่ปูที่ใบให้ไหมนี่ครับผม
ใหม่นี่ วันนี้มันก็นี่เด้หกกับเก้านี่หกกับเก้าหก
ครับ
หกกับห้าเอาหกกับห้าไว้นี่หกกับห้าไว้แล้วก็ใช้เก้ากับศูนย์นี่
ครับปู ครับ อันนี้
เก้าศูนย์หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่งนี่มาใส่นี่
สถิติเก่าเนาะปูเนาะ
แม่นมัน
ครับ
มันจะได้ ศูนย์หกกับหนึ่งห้าได้สองคู่แล้วงวดต่อมานี่
ครับปู
งวดต่อมานี่ ศูนย์กับเก้าเออศูนย์กับเก้า
ครับ
หกเจ็ดแปด นี่หกเจ็ดแปด
ครับปู
มันจะได้คู่นี้นี่หกเจ็ดแปด
ครับผม อ่า
มันจะเข้าหกศูนย์กับเจ็ดศูนย์นี่
ครับปู
แล้วก็งวด งวดต่อมานี่นี่งวดมันเลขตัวเดียวกันมันก็ได้ตัวเก้านี่งวดมาน่ะอืมศูนย์หกเนี่ย
ครับปู ครับผม
มันก็ได้แปดเก้า
ครับ
อืม งวดงวดล่าสุดนี่มันชุดนี้
อ่านี่งวดล่าสุดครับผม
แม่น
เก้าแปดเก้าเจ็ด พี่น้อง อ่า เอา เก้าแปดเก้าเจ็ด ศูนย์แปดศูนย์เจ็ด หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด นี่สูตรนี้เดินดี น่าสนใจครับ
แม่นใหม่ๆล่าสุดเยี่ยม
เอาครับกราบขอบคุญขอบคุณปูท่านผู้ชมครับ
ค่ะปู่
นะครับ ในแคปหน้าจอครับผม
ค่ะก็ตามที่บ่าวเฒ่าเพิ่นได้อธิบายให้ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ขอโตวก่อนเนาะค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ